สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง ฟอร์จูน แทนคุณ แฟมิลี่ เจ โอ ทู นะคะ จะพามาจุ่ม จุ่ม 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 เราจะจุ่มไหนดี
จุ่มนี้
จุ่มนี้ก็ไม่ได้สักที จุ่มไหนดี
ชีพตุ๊กตา
เอาไหนดีเราจูน
เอานี้เลย
จูนบอกว่าจูนจะไม่เอาไง
เอาก็แม่บอกเอาเหรียญมา เอาเหรียญคืนมา
เอาเหรียญเดียวแม่จะถ่ายเฉยๆ
เหรียญ
เรามาดูกันนะคะ จะหมานไหมเนาะ
เอาไหนดี เอานี้เลยเดี๋ยวหนูเล่นให้นะ
ให้แม่เล่น
ขอเล่นหน่อย
แม่เล่นก่อนดีไหมเฮ้
อันที่สองไม่เลือกอันไหน
เอามาให้แม่ ดูนะคะ ให้แม่ก่อนเหรียญหนึ่ง ยืมก่อน ให้แม่ยืมก่อน
เอาคุณลุงนี้
เอาไหน คุณโรมิ มันไกล มันไกล
อันนี้
อันนี้ดีไหม
ไม่เอาอันนี้
อันไหน
อันนี้จิอันนี้เนี่ยที่หงายหลังอ่ะ
ดูกันนะจ๊ะ
ที่หัวมันนะ
เออ
เอาชีพอันนี้ลง
เอา เอาจูนทำอะไรอย่างนั้นน่ะ
ไม่รู้
เอามาใหม่
มันไม่ลง
ไม่ไม่เอามาตรงนี้ อ่ะ เอาอย่าไปโกรธดิ จูนไปกดอย่างนี้ทำไม กดให้มันลงเลยดิ
เอาเอาไปเอาไป
เอา น่านเห็นไหม เอามาอีก
ไม่ให้แล้ว
เอามาให้แม่ก่อนนะแม่ไปแลกคืน มา
เหลือสามเหรียญเองสามเหรียญนะ
ไม่ได้เลย ว่าเราจะได้กันไหมเนี่ย มาดูบทสรุปของเรานะคะก็คือ ไม่ได้เลยจ้า ไม่ได้เลย บทสรุปก็คือ ไม่ได้เลยค่ะเออเออได้ไหมจูน
ไม่ได้
ไม่ได้เราจะเลิกเล่นแล้วนะคะ กล่องจุ่ม เสียใจ
ไม่ใช่คลิปตุ๊กตา
โอ้คีบตุ๊กตาไม่ได้เลย อยากได้ตัวนี้ให้ลูกสาวก็ไม่ได้นะคะ หมดไป เท่าไหร่จูนเราห้าสิบบาท
เหลือห้าสิบบาทหนึ่งสองสามสี่
หมดไปห้าสิบบาท
ห้า เมื่อกี้